โอ้โยโย่สวัสดีครับเอาละครับนะวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 571 มาเรามาอัปเดตกันนะคลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตเพราะว่า เราเล่นเซิร์ฟใหม่แล้วใช่ไหม691 นะก็อาจจะต้องมีนานๆทีก็จะต้องมีอัปเดตเซิร์ฟอื่นๆเอาไว้บ้างนะครับก็คือวันนี้ก็มีอัปเดตหลายอย่างเลยก็อย่างเช่นทรราชสามก๊กตรงนี้จิ๊กซอว์นะครับวันนี้วันที่3แล้วเห็นไหมว่าผมเหลืออีก3ชิ้นเท่านั้นจิ๊กซอว์เนี่ยครับก็น่าจะได้ครบนะครับเพราะว่านี่ทดสอบกองทัพนี่ก็เดี๋ยวได้รับแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาต้องรออีก11 โมงอย่างเงี้ยก็จะทดสอบกองทัพได้นะก็น่าจะได้เต็มอันนี้มันจะควรจะต้องเอาให้ได้จนถึงสุดนะเพราะว่าแจกของเยอะมากแจกของดีมากนะ นี่เลยแล้วก็บุปผาจันทราตรงนี้เห็นไหมผมก็กดมาเห็นไหมกดมาเนี่ยอันดับ113แล้ว133แล้วเนี่ย อันนี้คือมันเป็นแต้มรวมนะครับแต้มรวมนะครับของทุกกิจนะครับแต้มรวมของทั้งวันนะครับ ของทั้งกิจนี้นะครับ2วันเนี่ยเห็นไหมว่านี่ครับก็กดมาไม่ได้น้อยนะครับก็กดมาเยอะนะครับก็เนี่ยครับจนได้มา กดมาบางส่วนแล้วก็ยังกดได้อีกนะครับก็เลยมาเดี๋ยวจะมากดให้ดูเลยอันนี้แต่ว่า จะเลือกตัวไหนดีวะลืมไปแล้ว จริงๆเราอยากได้ เดี๋ยวนะจูกัดเหลียงเหรอโจโฉเอามาตรงนี้แหละ ข้อมูลเหรอโอ้มีข้อมูลบอกด้วยนะครับนี่โจโฉจูกัดเหลียงโลข้องโลติดอู้มีบอกด้วยเว้ย โจโฉก็ดีนะอันนี้แหละ อู้เดี๋ยวมีหลายอันเลยเหรอ มีโอกาส drop ตรงนี้อีกโอ้ตรงนี้มันอ๋อโอ้นี้ drop ไปหลายอย่างเลยว่ะงั้นเอาอันนี้ละกันมากดนี้ไปเลยครับ ปึ้ง กดมา1ที ได้อะไรครับ โบอู้หวังยี่มากดนะครับกดได้3ทีนะกดต่อไปตัวที่2ล่ะ ปึ้งจูกัดเกอร์มาตัวที่3ได้อะไรครับ ปึ้ง ม้าวินลู่โอ้โหได้3ตัวนี้นะอ่ะก็ไม่มีอะไร ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะ เอาตัวที่ได้มานี่ครับมันจะอยู่ในตรงนี้ครับใบแปลงร่างนะ ใบแปลงร่างกดไปแล้วก็นี่ครับสมุดภาพเหรอโอ้มีปลดอะไรเพิ่มเปล่าไม่มีนะโอเคไม่ได้มีปลดเพิ่มนะ นี่ตรงนี้พลังเทพจำแรง นี่ดู ก็จะมีตัวที่เราเคย กดแล้วแล้วก็ตัวที่สามารถกดเพิ่มได้นะ มาไล่ดูกันว่าเราจะจำแรงตัวไหนได้บ้างนะ ขอดูตรงนี้ ดูตรงข้างบนนี้นะครับ ตรงเนี้ยลด damage ใช่ไหมลด damage ถ้าเราจำแรงแล้วจะได้ลด damage เพิ่มนะหวังยี่ล่ะ เพิ่ม damage โอ้โหเพราะนั้นเราชอบเพิ่ม damage อยู่แล้วเพราะว่ามันทำ damage ใส่ตีบอสได้เยอะขึ้นด้วยนะ ตรงนี้อันนั้นไปแล้วดูต่อ นี่ตรงนี้ลด damage ยังไม่เอา ลด damage โอเคมีอะไรอีกจูหวนล่ะจูหวนลด damage โอเคแล้วก็อ่ะสุดท้ายอ่ะมีแค่นี้เพราะนั้นเรามีหวังยี่ เนี่ยเพิ่ม damage เพราะนั้นเราจะเน้นเพิ่ม damage ก่อนนะครับ มันทำ damage ตีบอสตีบ้านได้ด้วยนะก็เลยเนี่ยครับเอาเพิ่ม damage ไปนะอ่ะได้เวลาจำแรงใช้อะไรเอ่ยนี่ครับ นี่ใช้ตัวพวกนี้ ใช้ตัวที่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูนะม้าวินลู่โจปูอี้จูหวนมี2ตัวเหรอเอาไปเลยจูหวนตัวหนึ่งเอาไปเลย จูกัดเกอร์ม้าวินลู่จูหวนเหรอเดี๋ยวขอดูซิว่าตัวไหนที่ยังไม่เคย จูกัดเกอร์ม้าวินลู่จูหวนโอ้โหแต่ละตัวยังไม่นั่นทั้งนั้นเลยอ่ะ โจปูอี้ลด damage อ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะตัวไหนก็ได้อ่ะตอนนี้เปิดใช้ไปก่อน เปิดใช้เรียบร้อยแล้วมาจำแรงเทพต่อขั้นที่2นะ ก็ตัวไหนก็ได้นะ โอ จูหวนไปกับ ม้าวินลู่เหรอเอาจูกัดเกอร์ไปแล้วกัน ตัวนี้2ตัวนี้จำแรงเทพ ปึ้งอ้าวนี่ครับพลังลบเพิ่มขึ้นมานะนี่2อันพลังลบเราก็เพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว นี่เอายังนี่คือขั้นเพิ่มมานิดนึงนะแล้วก็เดี๋ยวมีขั้นที่2นะกดเปิดใช้ด้วยนะ ปึ้งอ้าวนี่ไง183พลังลบเพิ่มขึ้นแล้วนี่ครับ นี่เลยกิจจำแรงเทพเราเน้นแบบนี้นะอ่ะต่อ มีอะไรอีกมีอะไรให้ พลังเพิ่มขึ้นไปอีกนะไอ้ช่วงนี้ตีเมืองนี้แดนนี่ผมบอกแล้วผมเป็นกิจที่ผมเกลียดมากเพราะนั้นผมจะ ค่อนข้าง ไม่ค่อยที่จะนำเสนอ ในนี้นะแต่ว่าก็ยังพอเข้าอยู่บ้างนะพอเข้าไปเล่นอยู่นะ อ่ะทีนี้เนี่ย มา เรามีตรงนี้ครับอสูรเทพอสูรเทพเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนจากอสูรเทพ เป็นอสูรแดงได้นะกดรับก่อนเดี๋ยวนะ เราสามารถเลื่อนขั้นอสูรเทพแดงได้นะครับจากตัวที่เป็นอสูรเทพส้มนะเป็นอสูรเทพแดงนะที่เราสามารถอัพได้นะจะมี2ตัวคือนี่ครับมันขึ้นสีแดงคือมังกรเขียวเห็นไหมขีดจำกัดตัวรวมขีดจำกัดได้ตรงนี้ ก็บอกมันจะมีบอกนะครับว่าถ้าเป็นตัวแดงปุ๊บจะเพิ่มอะไรนี่ครับ มังกรเขียวเนี่ยปล่อย skill ให้กับผม ปล่อย skill ให้กับขุนพลฝ่ายตนเองทั้งหมดเพิ่มโทสะ1แต้มเพิ่ม damage ทั้งหมดให้กับฝ่ายตนเอง 12% damage คีอีก 8% ต่อเนื่อง1 turn โอ้โหดีมากม้ามังกรเขียวด้วยเนี่ยครับ มันก็ดีมากนะมันก็ดีมากเลย เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะม้ามังกรเขียวทำอะไรได้นะครับก่อนเป้าหมายลงมือจะฟื้นฟูอีก1แต้มฟื้นฟูโทสะนะเน้นโทสะดีเลยอันนี้ก็เป็นแนว ทำ damage ตีบอสได้นะแต่ว่าของเรานี้ตัวนี้ครับ ตัวเต่าของเราเราจะ อัพเต่านะครับ เพราะว่านี่ผมกดของมาเรียบร้อยแล้ว กดมาเรียบร้อยแล้วนะ พวกนี้นะ สามารถทะลวงได้เลยนะครับ พอเต่าเนี่ย นี่ครับ ทำให้ตนเองโดน damage ไล่โจมตีลดลง 12% เพิ่มลด damage 24% ให้กับขุนพล เพิ่มเอฟเฟกต์เกราะป้องกันให้กับเป้าหมาย1คนที่มีเลือดน้อยที่สุดนาน1 turn ก็ไม่มีอะไร ก็เนี่ยกดไปนะ คือวิธีการ ขีดจำกัดเห็นไหม มันก็จะมีบอกว่าใช้อะไรของพวกนี้นะ นี่ใช้พวกนี้ใช้ยานี้ นี่ใช้ฟ้าลิขิตตรงนี้เราไม่มีเห็นไหม อันนี้มันได้จากไอตอนไปกด เมื่อกิจกรรมจับสัตว์มามันจะมีให้กดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามากดให้กับเต่าหมดแล้วนะ เพราะนั้นเราจะทะลวงขีดจำกัดเต่าไปเลย นี่ครับ 183 ลองดูว่าพลังจะขึ้นไหมนะ ปึ้ง ขึ้นมานิดหน่อย ขึ้นหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำให้เต่าเรา เก่งขึ้นนะ แล้วก็ อัพดาวกันต่อได้ โอ้ นี่ครับ อัพดาวต่อได้เลย ปึ้ง เป็นขั้นที่2 โอ้ เนี่ยครับ ขั้นที่3ก็จะเป็น นี่ครับ ใช้เต่าอีก1ตัวนะ ก็เดี๋ยวค่อยๆอัพไป แต่ว่านี่ครับ ขีดจำกัดตรงนี้เห็นไหม ตอนนี้เราขั้นที่2แล้ว ขั้นที่2เนี่ย passive effect ลด damage ไล่โจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 18% นะ เต่าปล่อย skill ฟื้นฟู HP เพิ่มอีก 6% ด้วยเนี่ยครับ มันฟื้นเลือดได้นะ ก็อันนี้เราก็อาจจะเน้น PVP หน่อยก็ประมาณนี้นะครับ ก็เข้ามาลองดู แต่ว่าจริงๆ ไอ้ตรงนี้ก็ดี ไอ้ตรงตัวมังกรนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่าเราเล่นเต่าก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้มีผลอะไรมากเกินไปนะครับ จะเล่นเต่าก่อนหรือมังกรก่อนก็ไม่ได้มีผลนะครับ อ่ะ นี่วันนี้ก็จะมาให้ดูว่าความคืบหน้านะครับของตัว ทีมมังกรของเรานะครับ เนี่ยครับเราถูกโดนตีไปนะ โอ้โห โอ้ท่านริวมานี่อยู่มิดการ์ดแล้วเหรอ โอ้ดูผิดนะ แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้ครับ ตีเมืองยืนแดนเราก็พยายามยืนเมืองแล้วก็เราโดนตีสะบักสะบอมแล้วก็ กลับเมืองไปแล้วที่แรกเรายืนประจำอยู่ตรงเมืองข้างบนนี้นะ เหมือนจะโดนตีแตกไปแล้วอ่ะ ก็ มากลับมา เนี่ยอยู่ไกลเกินไปอีกกลับมาโอ้โหต้องเดินใหม่นะ นี่แหละ โอ้ เนี่ยครับเป็นกิจที่ผมไม่ชอบนะครับกิจนี้นะมันเล่นแล้วมันเครียดนะครับ แล้วมันจะต้อง ห้ำหั่นกันอ่ะมันต่อสู้กันอ่ะมันคือแบบ ไม่เลยไม่ค่อยชอบกิจนี้นะ ต่อ เนี่ยกดทำภารกิจไปเดี๋ยวก็จะได้ไอ้นี่มาเพิ่มนะครับแล้วก็มาสุดท้ายนี่เดี๋ยวเราก็มาให้ดูอันดับเหมือนเดิม อันดับตรงนี้อันดับ เลเวลของเราก็อยู่อันดับพลังรบของเราอยู่ที่อันดับที่26นะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเรานี่คือเราชอบมากเราเก่งมากแล้วก็เดี๋ยวเราไล่ตีคนพลังน้อยคนนี้ก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวไล่ตีขึ้นไปให้ดูอีกนิดนึงอัปเดตตัวละครกันนะครับ นี่ ไล่ตีให้ดูนะ ปึ้งนี่ครับเขาเล่นเว่ยเจี้ยเหมือนกันครับแต่ว่าโหเป็นทีมทั้งเว่ยเจี้ยกับบุญเอ๋งนะคือเก่งมากเลยนะตัวเก่งมากแต่ว่านี่ครับ เราเป็นเว่ยเจี้ยที่พลังเยอะกว่าเพราะนั้นเราได้ตีก่อนนะครับแต่ถ้าเขาได้ตีก่อนนี่เขาก็เอาเว่ยเจี้ยบุญเอ๋งมานี่โหเก่งมากแต่ว่าตอนนี้เราเล่นเว่ยเจี้ยกับบุญเอ๋ง2ตัวพร้อมกันไม่ได้เพราะว่าตัวละครเรายังไม่พอนะครับ ก็เลยยังทำ combo นี้ไม่ได้นะไว้เดี๋ยวรอให้ตัวละครเยอะเดี๋ยวทำ combo ให้ดูนะครับ วันนี้ครับเราก็เลยใช้นี่ครับเว่ยเจี้ยให้ดูก่อนนี่คือคนพลังเยอะกว่านะคนพลังเยอะกว่าไทสูจู้ทรงธรรมเขาได้เปิดก่อนนะ ปึ้งเปิดเรียบร้อยนี่ครับ นี่โอ้โหบุญเอ๋งตามด้วยมา ตอนนี้เราได้สวนแล้วครับเราสวนมา นี่ครับถ้าเราบุญเอ๋งไม่ใช่ถ้าเว่ยเจี้ยเรายังอยู่นะครับเราได้สวนแล้วเรานี่ครับสวนจนตายได้เลยนี่เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ายังอยู่แต่ว่านี่ครับ เขาก็ถึกมากนะเขาเก่งมากนะแต่ว่าเว่ยเจี้ยเราตีเยอะโคตรๆตีแบบตีไม่หยุดจริงๆก็เนี่ยครับ เรายังชอบในความโกงของตัวเว่ยเจี้ยบวกกับม้าเมฆดำขั้นสุดยอดของเราอยู่นะ คือเรารู้สึกว่าเราคิดถูกที่เล่นตัวเว่ยเจี้ยนะครับคิดถูกมากๆเลยชอบมากๆมาไปต่อครับไปต่อ เนี่ยครับมาแล้ว เว่ยเจี้ยเรายังอยู่เราก็ตีไปนะครับนี่มา เรายังอยู่เราก็ตีต่อไป โอ้โหนะครับ เอาตัวสำรองมาเราก็ยังตีต่อไปเรื่อยๆครับ ตีครับ ตีไม่หยุดแล้วก็ตายไปแล้วนี่โอ้โหเนี่ยอย่างเก่งเลย นี่เป็นการอัปเดตตัวละครของเราเฉยๆนะครับ คือเราก็ตีไปเราตีแพ้เราก็ตีให้ดูนะครับแต่อันนี้คือผมไม่รู้ว่าผมจะแพ้หรือชนะนะแต่ก็ได้แต่ตีอัปเดตให้ดูว่า ทีมที่ผมเล่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มาตีมาตัวสำรองเอ้าเนี่ยครับโดนแล้วครับสวยแล้วเนี่ยครับเขาเป็นเนี่ยครับเป็นแท็กติกนะครับเนี่ยเขาแท็กติกเขามีซุนก้วนไว้ตัวสำรองทำให้ เมื่อซุนก้วนลงมานี่เรา กลายเป็นเราตีธรรมดาแทนเลยนะโอ้โหตีธรรมดาแล้วทีนี้ เราจะเล่นยากขึ้นมากเลยนะเล่นยากขึ้นมากๆแล้ว มาโจผีมานี่ครับตีโป๊ะขึ้นมาโอ้โหนั่นฮะตีโป๊ะโอ้โหแรงแรง แรงแต่ว่าโอ้โหโจผีมันตีคนเลือดเยอะกว่านะเพราะนั้นของเรานี่ของแน่นอยู่นะเสือโง่เขาทูของเราก็แน่นมาก จนตอนนี้เราต้องยื้อเวลาไว้ยื้อเวลาไว้ ให้ตัวเอฟเฟกต์เย้ยหยันของเราเนี่ยหายไปนะครับมาโหเสือโง่เข้าทูโดนนั่นไปแล้ว โหเราโดน buff อะไรเพียบเลย buff โดนเพียบมากแล้วก็นี่ครับ กวนอูค่อยๆสอยเราไปแล้วอันนี้คือแบบดูยากมากว่าเราจะชนะหรือแพ้นะดูยากมากๆโอ้โหเนี่ยตีไม่หยุดเลยอู้ มาตีไปเรื่อยๆอู้ มาขอเราสวนตอนนี้เราไม่ติดนี่แล้วครับมาเราพร้อมสวนแล้วมา1ทีมาหายไปแล้ว1ต่อ มา ทีที่2 2ทีโอ้โหเขายังอยู่อ่ะถึกมากๆถึกมากๆ3ที มาเอาละครับค่อยๆตายไปแล้วครับเขาเหลือ3คนแล้วครับเหลือ3เท่าเราแล้วนะ กวนอูเขายังอยู่แล้วเขาสวนอึ้งแต่ว่าโอ้โหเราก็ยังอยู่เรายังอยู่ครับเรายังอยู่ มาเสือโง่เข้าทูมา เขาก็รีตีแล้วรีเลื่อนมานะโหนี่ครับเรายังอยู่นี่ครับเรามี เต่าด้วยนะเนี่ยครับใส่โล่ใส่เลือดอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยนี่ครับเรามาแล้วครับ1ทีมาอ้าวหายอ้าวหายหมดแล้ว เรียบร้อยโอเคเนี่ยครับสู้นานมากนะสู้แต่ละทีนะแบบนะครับถ้าเป็นเซิร์ฟหลังๆนี่ คือ late game อย่างเงี้ยสู้กันนานนะครับบางที ทีมถึกเนี่ย ก็สำคัญนะครับไม่งั้นโดนสวนตายหมดเลยมาเหมือนเดิมโอ้โหโจผีเอาโจผีเปิดก่อนแล้วโจมตีคนเลือดเยอะกว่านี่ครับโจมตีแรงนะโอ้เอ้าโห ตายหมดเลยอะแต่ว่าเรายังอยู่ถ้าเรายังอยู่เราสวนครับ โอเคสวนเป็นเตียวครับเหรอโอเคมา พร้อมครับครั้งที่2มาครั้งที่3มาเลยครับ ปึ้งครั้งที่3อ้าวกำจัดโล่มีครั้งที่4นี่แหละครับตัวเว่ยเจี้ยของเรา มา ต่อลุย มา นี่ครับมาลุยแล้วเหมือนเขาลุยก่อนเหมือนเดิมสีเกี้ยวเขาปล่อยปึ้งแล้วก็กวนอูตามเอ้าไม่ใช่อ๋อโจผีเขาเล่นโจผีนี่ว่ามาโจผีตามแต่ว่าเนี่ยครับ ถ้ายังไม่ตายเอ้านี่ครับโดนแล้วครับกลาหนโหสวยแล้ว สวยแล้วเราจะไหวไหมนะมาไหวหรือเปล่ามาขอลองดู1ที2ทีโอ้โหนะครับเราไล่โจมตีด้วยเราโจมตีผู้เดียวกันเองเนี่ยครับ เราโดนเนี่ยครับแท็กติกการปั่นป่วนของเขานะครับเนี่ยปั่นป่วนมากปั่นป่วนมากแต่ว่าเราอันนี้ครับอาศัยทีมถึกถ้าเราไม่เล่นทีมถึกนี่เราอาจจะสู้ไม่ไหวเลยนะแล้วเราก็โดนเนี่ยครับ โดนปั่นป่วนตลอดเลยโดนทั้งเย้ยหยันโดนทั้ง ไอ้ตีผู้เดียวกันเองของพานอันอีกอะ เนี่ยครับสู้ยากมากๆสู้ยากมากๆแล้วนี่ครับโจผีเขาก็ไล่ตีไปแต่ว่าของเราทีมถึกมาก เราถึกมากๆเนี่ยครับ เขาทูเราโกงมากๆนะเพราะฉะนั้นนี่ มายังอยู่แต่ว่าเราโดนอย่างนี้เรื่อยๆนี่เราก็ ยากอยู่นะ เนี่ยครับแต่ว่าเราไม่ตายสักทีนะครับเรายังไงเราก็ไม่ตายนะครับเราเป็นทีมถึกนะ อ่ะเดี๋ยวเราต้องรอจังหวะนะรอจังหวะ อ่ะไม่รู้ว่าเพื่อนจะรอดูได้นานแค่ไหนเรากดข้ามไปเลยนี่ครับสุดท้ายเราชนะนะเพราะว่าเราทีมถึกมากนี่ครับ3ตัวนี้นี่ อยู่ด้วยและถึกมากๆไม่ไปไหนเลยนะมาพระโล มาครับมา มานี่ครับเสี่ยวเกี้ยวเขาเปิดก่อนเหมือนเดิมเลยนะเจอแต่คนเนี่ยครับที่เล่นเสี่ยวเกี้ยวนะครับเสี่ยวเกี้ยวนี่เขาเปิดก่อนอันดับแรกแล้วก็โอ้โหหายไปแล้วหนึ่งแต่ว่าเราสวนกลับมาแล้วครับหนึ่งที มาทีที่สองสวนปึ้งทีที่สองนะครับทีที่สามสวนเลยครับ ปึ้งอ้าวเหลือกวนอูอยู่ตัวเดียวแล้วนี่ครับสวนจนตายเลยครับนี่เหมือนเดิมนี่อันนี้มองง่ายนะครับมองง่ายเพราะเขาไม่ได้เล่นตัวที่มัน เป็นฝ่ายควบคุมนะถ้าไม่ได้เล่นตัวควบคุมนี่ก็สู้ง่ายอันนี้เขาเป็น หน่วยตีบ้านนะครับทีมตีบ้านอันนี้ชนะง่ายอยู่แล้ว มาครับมา นี่ครับมีซุนก้วนด้วยมีกวนอูด้วยมาเขาเปิดก่อนนะครับเขาเปิดก่อนเหมือนเดิมกวนอูเขา ลุยครับ ไปครับไปครับนี่ครับกวนอูเขาสอยมาแล้วแล้วก็ นี่ครับเราสวนกลับมานะหนึ่งทีสองทีโอ้ถึกมากๆอ้าวเสี่ยวเกี้ยวเราเข้าไปแล้วแล้วก็สามทีเสี่ยวเกี้ยวเข้าไปหมดแล้วสี่ทีเป็นไงอ๋อกวนอูเขาตายจบแล้วโอเคเหลือแต่ซุนก้วนนะซุนก้วนเขาเป็นตัวแทงนะครับก็เลยถึกนะ จบนี่ประมาณนี้ โอ้คนนี้ สีส้มด้วย แต่พลังเยอะขนาดนี้ น่าจะมีของครับมีของด้วยโอ้กวนอูกับลี่จูด้วย ถึกมากๆนะ มา นี่ครับหายไปแล้วโหตัวฮิวเราหายอ่ะ โหตัวฮิวนี่เรามั่นใจว่าถึกอยู่นะ ตัวฮิวเราหายไปแล้วแต่ว่ามาเราต้องเอาคืนหน่อยครับโอ้โหเขาชุบครับเขาชุบ แต่ไม่เป็นไรครับชุบ มา โอ้หลบได้แต่เรายังอยู่นะครับเราตีจนตายเลยจริงๆเนี่ยครับเรายังชอบความโกงของตัวเรานะครับตีจนตายเนี่ยเห็นไหมตีจนตายจริงๆมา นี่ครับ อีกสักหน่อยมาอีกสักคนหนึ่ง นี่ครับ เป็นการอัปเดตให้ดูนะโอ้อันนี้ทีมอู้เดี๋ยว อู้จริงปะเนี่ย มาขอดูเลยขอดูเลย เอียวเก๋าที่เป็นตัวที่เราสบประมาทมากว่าเอียวเก๋าเป็นตัวเน้นตีบอสไม่ได้เน้น PVP นะแต่ว่าชนะได้มาขอดูหน่อยนะขอดูหน่อย มาครับไหนขอดูหน่อยซุนช่างเซี่ยงมาปล่อยมาปึ้ง แล้วก็เป็นไงครับเราตีปึ้งหนึ่งที เอ้าตอนนี้เราชนะว่ะโอเค ตอนนี้เราชนะเดี๋ยวเอาใหม่ขอตีดูอันที่เราแพ้ว่ะว่าจะเป็นยังไงอ๋ออันนี้ชนะอีกแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหต้องกดใหม่ว่ะกดดูอันที่เราแพ้อ้าวเดี๋ยว เราอยากรู้ว่าเราแพ้ยังไง โอเคเอา วู้ อยากรู้ว่าแพ้ยังไงอะโอเคมากด replay ดูไหนขอดูหน่อยสิว่าเราแพ้ยังไงโอ้โหเอียวเก๋าเป็นตัวที่เราสบประมาทมากมองข้ามแต่ว่า เขาชนะได้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆขอดูหน่อยเลยขอดูหน่อย มา มานี่ครับมีหกแดงซุนซังเซี่ยงมาปล่อย skill ปึ้งแล้วเป็นไงโอ้ มาครับเอียวเก๋ามาแล้วปึ้งหนึ่งทีโอ้โหตีแรงมากๆตีแรงมากๆเลยอ่ะโอ้โหของเขาน่าจะแน่นมากๆเขาเล่นทีม3ด้วยแล้วพลังลบขนาดนี้โอเคน่าจะแน่นมากๆแต่ว่า โอ้โหเราตีแล้วเราไม่ตายอ่ะ มาขอลองดูได้ปึ้ง มา เราตีนิดเดียวเราตีทีเดียวเองเหรอ แปลกนะเนี่ยทำไมเราตีทีเดียววะโอ้โห โดนตีไปเรื่อยๆครับตีจนตายนี่ครับวิหกแดงซุนซังเซี่ยงกับเอียวเก๋านะ เอียวเก๋าก็โหดได้นะครับถ้ามีวิหกแดงซุนซังเซี่ยงนะ เอ้ย ทำไมเราไม่ได้ตีวะขอ replay อีกทีนึง เราได้ตีทีเดียวเองเหรอ เราตี2ที ขอไล่ดูไปนะขอไล่ดูไป เราสงสัยอยู่ วิหกแดงซุนซังเซี่ยงเปิดปึ้งเรา ทำไมเราไม่ได้โจมตีวะเพื่อนอ๋อเราติด buff ของวิหกแดงซุนซังเซี่ยงไงอาจจะมีโอกาส 25% ที่ไม่ได้โจมตีเหรอไม่ได้ตีอย่างนี้ป่ะ เราโดน debuff ของซุนซังเซี่ยงนะที่มีโอกาสที่จะเราไม่ได้ตีนะ เฮ้ยเก่งจะจัดเลยอ่ะโอ้เก่งจะจัดมาขอดูตัวขอดูกระบวนทัพหน่อย ว่า full ขนาดอ๋อนี่ครับชุดทองเต็มเลยครับของแน่นมาก ของแน่นมากนี่ครับซุนซังเซี่ยงก็ของแน่นมาก โอ้ของแน่นแต่ว่าเป็นเกราะทองธรรมดาด้วยอ่ะ โอ้ทำไมพลังลบเขาเยอะมากเลย อ๋อนี่ไงนี่ ไอ้นี่ทองเยอะทั้งนั้นเลยกลศึกทอง โจมตีฉับพลันก่อนลงมือทักษะตัวเองต่ำกว่า4แต้มสามารถไล่ skill ได้โอเค เมื่อโดน damage ตรงจากขุนพลตนเองมีอัตรา 40% ที่จะลงมือเพิ่มอีกหนึ่งครั้งอ๋อเมื่อโดนโจมตี เมื่อโดน damage จากขุนพลตนเองมีโอกาส 4% ที่จะลงมือเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง โอ้อันนี้คือดีมากนะกลนี้ดีมากใจคอคับแคบเดี๋ยวเก็บเอาไว้นะเก็บเอาไว้ดูนะครับอันนี้อีก เทพเจ้าคุ้มครองขณะต่อสู้เมื่อขุนพลฝ่ายศัตรูได้รับเอฟเฟกต์เกราะป้องกันตนเองจะเพิ่มเอฟเฟกต์ 25% ของเกราะป้องกันที่ศัตรูได้รับ โอ้ได้รับเอฟเฟกต์เกราะป้องกันตัวเองจะเพิ่มเอฟเฟกต์โอ้เขาก็ได้เกราะด้วยนะถ้าโอ้ แต่กลศึกนี้ดีใจคอคับแคบขอลองดูนี่หน่อยนี่ครับโอ้กลศึกทองเพียบเลยเว้ย เมื่อปริมาณเลือดต่ำกว่า 50% จะได้รับเอฟเฟกต์เกราะปริมาณเกราะป้องกัน 25% เมื่อเลือดต่ำโอ้ ของ FP อู้นี่ก็เอฟเฟกต์โกงมากมาขอดูเอลเก๋าหน่อย เอลเก๋าโหเอฟเฟกต์นี่คือนี่ครับเขาเป็นทีมตีบ้านนะเพราะนั้นนี่อัดของโจมตีเยอะมากนี่ครับ ไวปานเทพบุกตะลุย โอ้แต่ว่าเนี่ยครับ ถ้าของอันนี้ก็ของน้อยแต่ว่าโอ้โหมาเยอะตรงนี้เองแต่ว่าเขาเล่น3ตัวนะเขาเล่น3ตัวเลยไม่ต้องใช้ตัวเยอะนะ เนี่ยครับของทองก็ประมาณนี้โหดีนะเนี่ยก็น่าสนใจนะเนี่ยเอียวเก๋านะเนี่ย กับวิหกแดงซุนซังเซียงนะ ไว้เพื่อนๆไว้ดูทำตามได้แต่ว่านี้ครับเขาต้องวิหกแดงซุนซังเซียง3เอียวเก๋า3เลยนะ มาก็ไว้ลองดูกันไม่แย่เลยนะไม่แย่เลยน่าสนใจมากอ่ะนี่ครับ เราให้ดูเพียงเท่านี้ละกันของสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับมีหกแดง เซิร์ฟนี้571นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนละกันวันนี้ตีบอสพอดีตีบอสพอดีตีไป นี่ครับอย่าลืมมาตีบอสด้วยนะ11โมงเนี่ยครับ ตี1ทีแล้วก็ตีเรือ เนี่ยครับตีบอสแล้วตีเรือได้ต่อเลยนะเนี่ยครับ ตีคนนี่ครับขอลองตีคนพลังเยอะกว่าดูเลยตีแพ้ตีแพ้ก็ไม่เป็นไรนะเขาพลังเยอะมากๆโอ้ พลังเยอะมากๆโอ้มีเตียวหุยด้วยเหรอ โอ้แพ้ด้วย โอ้ น่าสนใจ นี่ครับไม่เป็นไรครับก็ตีแพ้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพลังเขาเยอะมากๆนี่ประมาณนี้ประมาณนี้อย่าลืมไปตีบอสกันนะครับนี่เห็นไหมครบแล้วครบแล้ว มา เดี๋ยวโอเค มา เอ้าอีกเยอะขาดอีกโอ้โหอีก1ชิ้นนะ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวตีบอสไปเดี๋ยวเนี่ยครับสะสมค่า Active นี่ก็ถึงแล้วเนี่ยค่า Active ตรงนี้เนี่ยทำไป เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะ อีก30หรอ Active 40 50เอ้าจริงปะเนี่ย <laughs> สกัดอุปกรณ์ เราถึงปะวะ ต้องถึงดิ อุปกรณ์มีอะไรให้สกัดมั่ง นี่นางงามใต้เกี้ยวสกัดไป ถึงปะวะเพื่อน ต้องถึงแหละต้องถึงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมีนี่อีกต่อสู้ในนี้อีกนะ ก็เอาจนให้ได้แหละประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้แม่มึงก็ขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับเดี๋ยวโย